มารีวิวหน่อยสำหรับงานคุยหนังสือเจ้าชายน้อยผ่านกระบวนทัศน์ใหม่นะคะ ที่ดิฉันเพิ่งไปมาวันนี้นะคะ ก็จัดที่ร้าน C2 Cafe and Community นะคะ แถวตรงพญาไทนะคะ รู้สึกว่าเออเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากสำหรับฉันนะคะเพราะปกติเนี่ยเราก็จบจากคณะอักษรเนาะก็จะคุยกับแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนในคณะอักษรหรือว่าอะไรเงี้ยมากกว่า แต่พอเขาจัดงานเนี้ยเออมันได้คุยกับเพื่อนเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มีback background เดียวกับเราอะไรเงี้ยทำให้เออได้เห็นมุมมองใหม่ๆมากขึ้นไม่ได้อิงกับเออทฤษฎีวรรณกรรมมากก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ ก็กิจกรรมแรกก็จะเป็นเหมือนกับว่าจะมีquote จากในหนังสือเจ้าชายน้อยเนี่ยก็ให้แต่ละคนหยิบหยิบมาสักสองสามอัน แล้วก็พูดว่าคิดเห็นยังไงนะคะ ซึ่งก็เออเราก็ได้เห็นมุมมองอะไรที่มันแบบ relate กับชีวิตทั่วไปมากขึ้น ไม่ได้อิงกับตัววรรณกรรมนะคะก็มีกิจกรรมที่สองที่เหมือนแบบว่า เจ้าชายน้อยเนี่ยเนื้อหามันคือการเดินทางไปหลายๆดาวใช่ไหมเขาก็ให้เหมือนกับว่าใบกระดาษมาแล้วก็ไม่ให้เขียนว่าเออชีวิตเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็ให้เลือกดาวที่น่าสนใจดาวนี่หมายถึงประสบการณ์ชีวิตหรือจะเป็นผู้คนก็ได้นะคะที่แบบอยากจะพูดถึงก็ให้เราเล่าว่าเออเนื้อหามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคิดว่าทางร้าน C2 น่าจะมีจัดมาอีกแต่ในอนาคตจะเป็นหนังสืออะไรหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็เอ่อฝากเข้าไปติดตามได้ในเพจ C2 Cafe and Community นะคะก็เป็นกิจกรรมที่เออชอบมากๆในฐานะที่แบบว่าเอ่อชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้เนาะได้เห็นมุมมองหลายๆคนมากที่ไม่ได้มาจากแค่background แบบเอ่อชาววรรณกรรมแบบว่าเด็กอักษรอะไรอย่างงี้เนาะก็หวังว่าจะมีงานหน้าจะได้ไปอีกนะคะก็ฝากร้าน C2 Cafe แล้วก็เอ่อหนังสือเจ้าชายน้อยด้วยนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย